บอกเลยวันนี้บูมชอบเลขเก้าเพราะอยากก้าวหน้า
อ่า
อ่า
วันนี้นะคะเอาไปเลยนะคะห้าขวดค่ะ
เท่า
ครับ
จ่ายเพียงเก้าเก้าเก้า
ไหร่
โอ้โห
อ๋อเลขสวย
เฮ้ย ห้าขวด
ขวดไม่ถึงสอง
ห้าขวด
ห้าขวด
ร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหรอ
ขวดไม่ถึงสองร้อย
ห้าขวดเก้าเก้าเก้า
โอ้โห
เออคุ้มมาก
ปกติขวดเท่าไหร่เนี่ย
ปกติเนี่ยขวดห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบ
แต่ว่าวันนี้ห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าขวดเก้าเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โควิดนะเศรษฐกิจเอ่ย
ตกขวดละไม่ถึงสองร้อย
ใช่
น้ำมันแพงเอ่ยอะไรเอ่ยถ้ามาอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้หน้าตาดีไงอย่างเดียวเราจิตใจก็ดีด้วย
ถูก อืม
นี่
แต่ขวดนึงก็ใช้ได้ประมาณ
นี่
โอ้ตอนแรกนึกว่าจะถ่อมตัว
กี่เดือน
ขวด
ครับผม เพราะฉะนั้นห้าขวดวันนี้เอาไปเก้าเก้า
เก้าร้อย
เก้า
เก้า
ที่ไหน
เก้าเก้า
ขวดหนึ่งใช้ประมาณกี่เดือน
ที่ไหนอะไรยังไง
ขวดนึงเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าคุณใช้แบบนิดเดียวใช้คือแบบเหมือนกับแค่ครั้งเดียวเงี้ยก็ใช้ได้แบบว่าเป็นเดือนสองเดือนเลยนะ
เออ สองเดือนได้ไหม เออ
ครับ
แต่ว่าถ้าพอกแบบบูมเนี่ยนะบูมพูดเลยอะบูมบูมพอกแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอะบางทีแบบสองสามรอบสองสามรอบก่อนแต่งหน้าก็นวดนวด
คุ้มมาก
อ่าฮะ
นวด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 อ่ะรอบสองนวดนวดนวดรอบสามนวดนวดนวดแล้วค่อยทาครีมกันแดด
อ่า
ราคานี้ใช้
อยู่
ปัง
ไปเหอะไม่ต้อง
ใช่
คุ้ม
ใช่
กลัวเปลืองเลยใช้ไปเหอะ
มาก
มัน
ห้า
ถูก
คือมันถูกมาก
ขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าขวดเก้าเก้าเก้าเอาจริงๆคือราคาแบบนี้เนี่ยนะคุณโปรเนี้ยคือมันเด็ดแล้วก็มันก็ดีมากๆใช้ไปเลยใช้ให้หน้าฟูหน้าแบบชุ่มชื้นหน้ากระจ่างใสแล้วก็น่ารักด้วย
ครับ add ไลน์ที่ไหนครับอยากจะซื้อแล้ว
สั่งซื้อ
add
ครับผม
ที่ไหนฮะ
ไลน์เลยพิมพ์เลยนะคะเข้าไปใน Google นะคะ search ได้เลยนะคะหรือว่า Facebook ก็ได้นะคะกับ Aurablue นั่นเองนะคะ A U R A B L U E ค่ะ Aura Blue นะคะเซรั่ม
ครับผม
Aurablue นะคะหรือว่าไปซื้อได้เลยกับตัวแทนจำหน่ายคุณเข้าไป search นะคุณจะเจอเลยเพราะว่าทั่วประเทศไทยเขาขายดีมากตัวนี้
ใช่